ตอบคำถามที่ถามว่าการที่เป็นผู้บริหารเนี่ยกดดันไหมในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ ถ้าเราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการความคิดบริหารจัดการงาน บริหารจัดการอารมณ์ หรือสิ่งที่เราได้ยินคนอื่นพูดมาเนี่ยไม่ได้ เราไม่มีความยืดหยุ่นในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการทำงานหรือว่าการปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นได้ เราก็ไม่สามารถที่จะมีความสุขกับการทำงานได้ และถ้าหากว่าทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยคุณมีความยืดหยุ่น มีความสามารถในการจัดการความคิด จัดการเวลา และก็บริหารจัดการความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันระหว่างบุคคลได้เป็นอย่างดี ความกดดันของเราจะไม่มีเลย ไม่ว่าเราจะยืนอยู่ณตำแหน่งไหนนะคะ อาจจะมีบ้างในการทำงานที่จะต้องมีปัญหาผ่านเข้ามาเล็กน้อยหรือว่าใหญ่เป็นเรื่องธรรมดา ให้เราใช้ความเข้าใจหาวิธีในการแก้ปัญหา โดยที่ไม่ต้องเครียดกับสิ่งที่เป็นปัญหาค่ะ เพราะถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเครียดแล้ว เราจะหาทางแก้ปัญหานั้นไม่ได้เลย หรือถ้าได้ก็คือไม่เป็นไปด้วยความราบรื่นหรือว่าดีที่สุดนะคะ เพราะความคิดของเราณขณะที่เราเครียดหรือทุกข์กับปัญหา จะไม่สามารถทำให้เราคิด อะไรออกมาได้ดีกว่าระดับของอารมณ์ในเวลานั้นค่ะ